สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกับกวางโฟนทีวีนะคะ วันนี้โฟกัสก็จะพามาสอน วิธีโกงเงินเกมออฟไลน์กันนั่นเองนะคะ โอเค อันดับแรกนะคะ ก็ให้เราเนี่ย ไปหาโหลดแอปนี้มาก่อน มันชื่อว่านี้นะคะ เนี่ยกดติดตั้งค่ะ คือ มันจะมี ให้โกงนะคะ แต่โกงได้เฉพาะ เกมออฟไลน์นะคะ ก็ถ้าเป็นเกมออนไลน์นะคะ ออฟไลน์นะคะ จะทำได้ทั้งหมดทุกเกมเลยมั้งก็ไม่รู้ก็ไม่เคยลองนะคะ แต่ ถ้าเป็นเกมออนไลน์นะคะ จะทำไม่ได้นะคะ ถึงมันจะเข้าโหลดเกมได้นะคะ แต่มันก็ไม่สามารถเติมได้นั่นเอง โอเค อันนี้เดี๋ยวโฟกัสจะมา ทดลองด้วยเกม ถ้าเพื่อนๆอยากทดลองด้วยเกมอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่โฟกัสขอทดลองด้วยเกมนี้แล้วกันนะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับทำฟาร์มนะคะ ออฟไลน์นั่นเอง คือโฟกัสเห็นมันออฟไลน์ก็เลยลองเปิดใช้ดูมันจะได้หรือเปล่าเนาะ ใครที่อยากจะโกงเฮเดนะคะหมดสิทธิ์ไปเลยนะ ก็คือโฟกัสเคย ลองแล้วแต่มันไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็น มันเป็นออนไลน์นั่นเอง ส่วนถ้าเป็นออฟไลน์แบบนี้เห็นไหมเนี่ย แล้วมีคนด้วยเนี่ย มันก็น่าจะ ตามนั้นมั้งคะ กันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่โฟกัสเคยได้ยินว่าเป็นเกมออฟไลน์นะคะทำได้หมดทุกอย่างเลย ก็ปัญหานะคะ ก็คือมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกถ้าเป็นเกมออฟไลน์นะคะ แล้วก็ คลิปหน้านะคะจะมาสอนใส่รูปในกล้องนะ เพราะว่ามี คนนึงนะคะ เขาขอมา พี่คะช่วยสอนเข้าอันนี้ด้วยค่ะ ก็คือ ก็ใส่ง่ายๆนะคะ มันก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเค คลิปหน้าแล้วกันนะคะ โอเค พอดาวน์โหลดเสร็จนะคะ อย่าเพิ่งไปยุ่งเกี่ยวเขียวขันกับมันค่ะ ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวแอปค่ะ รอค่ะ รอนิดหน่อย มันก็จะขึ้นมาเกมนะคะ ให้เรา กดตรงที่เกมนะคะ แล้วก็กด ตรงนี้เปิดแท็กข้อมูลค่ะ แล้วก็สร้างใหม่ค่ะ สร้าง สำหรับใครที่มันเด้งออกแบบนี้นะคะ ให้เราแบบ ออกจากแอปใหม่นะคะ เพื่อไม่ให้มันไม่รีเซ็ตไฟล์นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาค่ะมาเจอกันตอนมันเสร็จแล้วกันเนาะ โอเคค่ะพอได้มาแบบนี้แล้วนะคะให้เรากด ตรงนี้ค่ะ กดไปเลยค่ะแล้วก็กดตัวนี้กดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย ถอนการติดตั้งมาติดตั้งใหม่นะคะ ถอนการติดตั้งค่ะ แล้วก็ติดตั้งใหม่นั่นเองนะคะอันนี้ก็ง่ายๆนะครับฟรีๆเนาะก็เป็นเกมออฟไลน์นะคะทำได้หมดนะคะขอย้ำนะคะเกมออฟไลน์เท่านั้นนะแล้วก็เกมซอฟต์แวร์นะคะทำได้แน่นอนค่ะอย่า แล้วก็ ส่วนวิธีสุ่ม Lucky Spell นะคะในเกม LINE Pay นะคะก็ เดี๋ยวจะมาสอนสุ่มนะคะให้ได้ของดีๆของสวยๆนะคะก็คือโฟกัสเนี่ยอยู่ที่บ้านเพื่อนนะคะตอนนี้ก็คือเพื่อนนะคะสุ่ม Lucky Spell ได้ที่นั่งจีนญี่ปุ่นนะคะเป็นแฟชั่นใหม่ของ LINE Pay เลย ตกใจมากเฮ้ยแกไปเอามาจากไหนอะสุ่ม Lucky Spell ได้มา0 cash แบบ ตอนแรกตกใจมากเฮ้ยได้ไงอะ0 cash แล้วทำไมโชคดีจังวะ มันบอกว่ามันโชคดีกว่านี้นะคะเพราะมันได้ชุด ครบหมดเลยอ่ะมันสวยมากอ่ะ ก็ เดี๋ยวจะมาสอนนะคะสุ่ม Lucky Spell นะคะให้ได้ของดีๆเพราะว่าโฟกัสไปเอาเทคนิคมาจากเพื่อนแล้วนะคะได้แต่ของดีๆเต็มไปหมด โอเคเดี๋ยวโฟกัสขอแคปรูปไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าโฟกัสเนี่ย ได้จับรูปไว้นะคะเวลาดาวน์โหลดจะได้ไม่ ยุ่งยากนะคะเพราะว่า โฟกัสคิดทำแล้วโอเคพอได้เสร็จแล้วนะคะโฟกัสขอปิดเสียงก่อนนะ แล้วก็กดเปิดเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธี รอสักครู่นะคะ แล้วก็ กด อย่าพึ่งค่ะทำตามไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งใจร้อน ก็คนมันจออะพอใจร้อนนี่ คือเราก็เคยเล่นเกม Hay Day แล้วนะคะก็เล่นเป็นอยู่แล้วนะ ไม่ต้องสอนก็ได้ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันตอนทำภารกิจพวกนี้เสร็จนะคะ โอเคค่ะนี่ก็เงินจะเพิ่มขึ้นนะคะนี่ให้เรากดมาที่ตรงรูปบวกนะคะแล้วก็เลือกที่อยากได้ค่ะไม่เสียเงินจริงๆนะคะนี่ รอสักครู่ค่ะ เพื่อจะให้มันเป็นจริงๆนะคะ เราจะให้มันเห็นไหม ส่วนเพชรก็ว่ามันเหมือนกันเลยนะคะ นี่เลย ก็วันนี้นะคะก็ เป็นวิธีโกงง่ายๆนะคะ เกมออฟไลน์นะคะ โกงตามได้สบายๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ